พี่ม่อนสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้วันที่ 1 มีนาคมตลาดก็ยืนอยู่ในแดนบวกนะคะ
ครับผม
อ่า
ก็ เอามุมมองระดับเดือนไปแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยพูดภาพของตัวระดับระยะสั้นก็คือหลักๆเนี่ยผมคิดว่าเดือนมีนาคมเนี่ย
เชิญค่ะ
เรามีโอกาสเห็นโมเมนตัมของตลาดดีขึ้นนะครับจากเดือนกุมภาพันธ์ที่ เซ็ตเป็นภาพของการค่อยๆซึมลงมานะครับหลักๆก็
อืม
ผมประเมิน 2-3 ส่วนด้วยกันอันแรกคือเรื่องตัว นโยบายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยผมว่าตลาดตอบรับความเสี่ยงไปแล้วพอสมควรนะครับแล้ววันนี้เราเห็นชัดเรื่องหนึ่งว่าทรัมป์เองยังไม่แตะในเรื่องตัวนโยบายที่ sensitive นะครับต่อเรื่องการค้าระหว่างประเทศซึ่งจะเป็นภาพของตัว ผลลบนะครับโดยรวมต่อทิศทางการลงทุนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสิ่งที่เขาเร่งทำเนี่ยเป็นเรื่องตัวนโยบายกระตุ้นการจ้างงานต่างๆซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นเรื่องตัวดึงโมเมนตัมนะครับของ การบริโภคในสหรัฐเนี่ยน่าจะดีขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วประเทศต่างของโลกเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์ก่อนเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วภาพของตัวสินทรัพย์เสี่ยงเองเนี่ยจะตอบรับประเด็นบวกจากประเด็นนี้แล้วก็เรื่องตัวเจ้าที่เฟดเองที่ออกมาไล่เรียงในเรื่องตัวประเด็นโอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมเนี่ยมุมมองโนมูระนะครับคิดว่าโดยรวมแล้ว แม้จะส่งสัญญาณอย่างก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าเฟดคงไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะว่า ภาพของตัวนโยบายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันมีประเด็นที่ไม่แน่นอนอยู่เพราะฉะนั้นโดยรวมอาจจะต้องรอการขับเคลื่อนนโยบายของทรัมป์ไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าดอกเบี้ยอาจจะขึ้นช่วง เดือนมิถุนายนนะครับหรือว่าเดือนพฤษภาคมมากกว่าเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วตลาดในเดือนมีนาคมเนี่ยเรามีโอกาสเห็นกระแส
ค่ะ
fund flow กลับเข้ามานะครับผมมองเซ็ตจะเป็นภาพของการแกว่งขึ้นนะครับ 1590 แนวต้านกับ1605
ค่ะ
แนวรับเนี่ย downside ผมมอง limit มากนะครับ1555นะครับก็มี downside จากเมื่อวานไม่เยอะนะครับแล้วก็
ค่ะค่ะ
1545ถ้าลึกจริงๆ
อืม
หุ้น top pick เดือนนี้นะครับ จริงๆแล้วในธีมเด่นๆถ้าใครดู Big Cap เนี่ย มันจะมีพวก Cyclical นะครับยังเป็นปิโตรเคมีที่น่าสนใจเหมือนเดิมแล้วก็แบงก์ขนาดใหญ่ ดูกลับมาน่าสนใจนะครับพวกค้าปลีกรับเหมาเนี่ยที่ลงมาลึกเนี่ยก็มีโอกาสที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนนะครับแต่ว่าถ้าลงทุนมองภาพของการลงทุนจริงผมคิดว่าเดือนนี้
ค่ะ
Mid Small Cap น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้น Big Cap ผมเลือกแค่ตัวเดียวนะครับในเดือนนี้ผมเลือกตัว
ค่ะ
IVL ไว้นะครับเป็น Top Pick IVL วันนี้ก็ถือว่าสัญญาณเทคนิคค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ให้ดูแนวต้าน
โอ้ ค่ะ
37 นะครับก็ 37.5 ไว้เหมือนเดิมนะครับแนวรับ 35 บาทถัดมาจะเป็น small cap หมดเลยนะครับเราแนะนำตัว กลุ่ม soft com 2 ตัวนะครับ
ค่ะ
คือ STA นะครับเรามองในเรื่องตัว earning เนี่ยพ้นจุดต่ำสุดไปในช่วงไตรมาส 4 นะครับแล้วก็ Q1 เนี่ยเรามองในเรื่องตัวสัญญาณการส่งออกยางพาราที่ดีขึ้นจะเป็นปัจจัยเอื้อหนุนนะครับประกอบการตัว STA เพราะฉะนั้นโดยรวมSTA เองเนี่ยนะครับวันนี้ก็ถือว่าดีกลับค่อนข้างแรงนะครับก็ให้ดูแบบนี้นะครับแนวรับบริเวณ21 บาทนะครับเป็นแนวรับหลักนะครับแล้วก็ต้านด้านบนอยู่ที่บริเวณ22นะครับกับ 22.8 นะครับเป็นกรอบของการ
ค่ะ
trading ค่อยๆดูไปนะครับสำหรับตัว STA อีกตัวหนึ่งเป็นตัวน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับก็ภาพเดียวกับ STA นะครับคือประกอบการจุดต่ำสุดไปแล้วแล้วตอนนี้เองเนี่ยภาพของตัวราคาหุ้นกำลัง sideway ขึ้นมารอบใหม่รับแนวโน้มประกอบการในช่วง
ค่ะ
first half ที่จะดี ตัวหุ้นเองเนี่ยนะครับถ้ายืนเหนือ 15.20 บาทได้เมื่อไหร่นะครับจะเป็นภาพของการ sideway up ที่แข็งแรงขึ้นนะครับระยะสั้นดูแนวต้าน 15.5 กับ 16 บาท แนวรับอยู่ที่ 14.8 สำหรับตัว BRR นะครับ แล้วก็อีก 2 บริษัทจะเป็นตัว กลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ ก็จะดูหนืดๆหน่อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วมันมีcatalyst ทั้ง 2 ตัวนะครับ ในเรื่องตัว earning momentum ด้วย แล้วก็เรื่องตัว ภาพปัจจัยหนุนเฉพาะตัวนะครับ BWG นะครับ แนวรับที่ 2.04 ต้านบน 2บาท20นะครับ แล้วก็ตัว PTC นะครับ วันนี้ก็เป็นภาพของการพักลงมาเล็ก ๆ แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาได้นะครับ ก็จะมีแนวต้านที่บริเวณ 0.82 นะครับ แล้วก็ 0.85 ส่วนแนวรับอยู่ที่ 0.75 นะครับ ตัวท้ายเป็นตัว พัฒนา ที่อยู่อาศัยนะครับ ก็เป็นตัว B-Land ที่พักที่เส้น 25 วันแล้วก็เริ่มดีดกลับขึ้นมานะครับ ก็จะมีแนวต้านที่ 1.86 นะครับ แล้วก็ 1.9 แนวรับอยู่ที่ 1.79 อันนี้ก็เป็นหุ้น 6 ตัวนะครับ top pick ประจำเดือนนี้นะผมคิดว่าน่าสนใจสำหรับการซื้อเพื่อการลงทุนครับ
มีขนาดกลางกับขนาดเล็กเลยนะคะ
ครับผม
ของโนมูระเล่นเล่นตัวกลางตัวเล็กแล้วเหรอ
ครับเพราะจริงๆ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ย mid small cap มัน
เล่นปตทใช่
underperform เราเล่นพวกตัวใหญ่ๆนะครับดังนั้นผมคิดว่าเดือนมีนาคมเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็น
อืม อ่า
mid small cap มันกลับมาเพราะว่าภาพตัว
ค่ะ ค่ะ
earning เองก็ มีสัญญาณที่ support ด้วยนะครับผม
ค่ะ อ่ะได้ค่ะ
ครับมาดู CH นะครับ
ค่ะ
เราลองมานะครับ แล้วก็ ขึ้นมานะครับกำลังจะชนเป้าหมายถัดไปที่บริเวณ 987 แล้วนะครับพี่มอนคน long มาตอนนี้เองเนี่ยนะครับ ยกระดับล็อก profit หน้า long ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เรา long ที่บริเวณ ต่ำกว่า 975 นะครับ ก็ดูที่ ภาพแนวรับหลักนะครับ บริเวณ 981 นะครับ กับ 979 สองระดับนี้ไม่ควรย่อหลุดนะครับ ถ้าหลุดต้องล็อก profit หน้า long ครับคน trading long ส่วนเป้าด้านบนนะครับ ตอนนี้เรามองข้ามไปนะครับ มองข้าม 987 ไปนะครับ ที่บริเวณ 992 นะครับ แล้วก็บริเวณ 997 ครับ
อ๋อแนวต้านใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไป 992เลยนะคะแต่ว่าถ้าถอยลงมาต้องล็อก
992 แล้วก็ 97 ครับ
profit ที่981ใช่ไหมคะ
981 กับ 979 ครับผม
อ๋อเพราะว่า เปิดที่975ใช่ไหม
ใช่ครับพี่มอนต่ำกว่า
975
975 จริงมันลงไป
เออ
972.5 โซนนั้นนะครับ เป็นโซนที่เราลองประกอบนั้นครับผม
เออถอยมาต้องล็อกเลย
ครับผม
โอเคได้ได้แล้วทองนะฮะ
ครับ ทองคำอย่างที่ย้ำไปเมื่อคืนนะครับว่ามันมีspeed ของทรัมป์เนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่จะผันผวนแล้วก็หลุดจริง ๆ นะครับ 1247 ต้องล็อกหน้า long รอบใหญ่มารอบหนึ่งนะครับ
อืม
ตอนนี้การพักลงมานะครับถือว่าน่าสนใจนะครับ ที่จะเข้าไป trading long ไหม จริงๆก็น่าสนใจนะครับ ก็ในแง่กลยุทธ์เองเนี่ยเราวางบริเวณ 1241 บวกลบนะครับ เปิด long ได้นะครับ แต่ว่าจุดถอยหลักของเราเนี่ยจะประมาณ 10 point นะครับ 1,231 เป็นแนวรับหลัก นะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยเราดูกับที่เดิมเลยก็คือ 1263 ครับ
1,200เท่าไหร่นะคะแนวรับ
63แนวรับ 1231 ครับผม
1231นะคะ
ครับ จุดในการเปิด long ใหม่ก็คือ 1241 บวกลบครับ
โอเคบวกลบ
หรือว่าหย่อนลงมาครับผม ครับ
โอเคได้ค่ะอ่ะ
ครับพี่ม่อน
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของทางด้านบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒ